วสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ในรายการ Marker TV นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกม d r e m League Soccer นะครับนะครับผมจะมารีวิวเกมนี้นะครับให้ท่านผู้ชมดูแลยครับผมก็จะมาลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับเราก็มาลองเล่นนะดูกันเลยนะครับไปเลยภาพก็ เหมือน 3D อยู่นะครับภาพก็ดีนะครับนี่ครับเปิดเสียงกันอเสียงมาแล้วเสีสงทะแยงมุมเปิดกนอ่ะ ไปถึงนะดูเหมือนทีมนี้จะเก่งนะนติดหัวนะผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะเพิ่งโดดมาเมื่อวานนี้คนระับเกลเลยมาลองเล่นมาลองรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะนี่คนะรับเลี้ยงกลับมาเปิดเข้ามา <H> ด้ไาหนาโอ้โหไม่ถึงคนระับ ครับจับบอลได้ยิงครับโอ้ออกครับยิงแรงเกินนะเออกมาครับส่งจัดบอลมาอูยใบเหลืองเลย เปิดมาเบาๆแลอติดติดฟังเขาไปแล้วอืมสวยสวยโอ้ยประตูรับได้อืม khó lên rồi khó lên rồi ừ. à ờ ôi nó o có ติดไปเลยไปเลยนี่แหละสวยโทเลสโทเลสว่าง่ายลูกนี้ยิงติดชนคานครับโอ้โหไม่ใช่น้องพีนะครับยิงชนคานยิงชนคานโอ้โหหมดเวลาไปครึ่งแรกแล้ว โอเคลากออก่าต่อกันไปข้างหลังเลยนะโทเล็กตัวเล็กเ้าไปแล้วแล้วยิยงนะครับสเมเกือบมากสวยนะลอกออกมาเกือบโบประตูปัดได้เกือบแล้วครับ มองเห็นแล้วก็สูงเลยครับเปิดไ,ไม่ไดึมาว่าไงเข้าไหมเข้าไหมเมื่อกี้นี้น่าจะเข้านะปิดเลยอ๋อล้ำหน้าใช่ล้ำหน้าเปล่าไม่รู้เหมือนกันเป็นฮาอะไรวะไปเราก็ไม่ต้องสนใจมันเล่นต่อไปเลยนะครับโอเคไปนีกเลย เขาเก่ง okay, เราเปิดมาให hey, ้ทอเลสตทอเล็ตลูกนี้มากะย,ยิงยิงติดครับ oh, โอ้โหไม่น่าเชื่อมีอีกครั้งหนึ่งอ๋อจับบอลไม่อยู่เขาเตะอ,ออกไปนเลยครับเข <c oughs> าก็จะมาลูกทุ่มนะครับ <c oughs> เปิด <c oughs> ยาวไปติดครับไ <c oughs> ล่ลงมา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 ให้หมด ừ. ออดยาวไปครับไม่ถึงทอเล็ตสวีไล่ครับไล่บอลเรลลี่ไม่ได้ทำอะไรนีไปเลยอืมออกซิอืมติดไปไปลยโออดิ นี่ครับเออลูกนี้ครับสวยงามโอ้ยเกือบซีกครับต้องเล็งมุมมั้งโอ้เข้าเข้าไปแล้วครับโอ้โหผมเคยจะวิชิบก็ก่อนนะโอ้โหเข้าไปอย่างสวยงามนะดูดูมาดูภาพช้ากันนะ ดูภาพช้ากันนะนี่ครับโอ,โ,โอ้โหปันอีกนะครับสามเหลี่ยมเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับแล้วก็ได้ลูกสิทมาครนะับอู้สไลได์ไปเดยยดตีตามเสมอแล้วได้ไหมตอสกสกัดออกไป

เวลาหนึ่งนาทีหนึงเตะไปสวยงามกบสวยงามสวยงามก็สวยงามสวยงามก็โอ้โหตัวประตูลับได้ เออหมดเำลังไ้วสำหรับคลินี้ผมก็ได้ไปหนึ่งประตูต่อหนึงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์กดแชร์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับบาย